วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวใจของผู้สูงวัยว่าหัวใจของเราทำงานอย่างไรเมื่อเราอายุมากขึ้น และปัจจัยสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้หากคุณปรับพฤติกรรมบางอย่างที่อาจกำลังทำร้ายหัวใจอย่างเงียบๆ คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าอาหารจานด่วน เช่นอาหารทอดแฮมเบอร์เกอร์หรือเค้กสำเร็จรูปมัก ให้พลังงานสูงแต่คุณค่าทางโภชนาการต่ำ เมื่อนำเข้าสู่ร่างกายสารอาหารเหล่านี้ จะทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นระบบเผาผลาญช้าลง และหลอดเลือดเริ่มอุดตันความมันความเค็มและสารปรุงแต่งในอาหารประเภทนี้คือศัตรูที่คอยทำให้เลือดข้น และเป็นเหตุให้หัวใจอ่อนแอลงเรื่อยๆ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับระบบไหลเวียนโลหิตกันก่อนอาหารที่มีไขมันทรานส์สูงเช่นเฟรนช์ฟรายเบเกอรี่สำเร็จรูปหรือหมูกรอบไม่เพียงแต่จะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลแต่ยังทำให้เลือดข้นหนืดยากต่อการไหลเวียนเมื่อหลอดเลือดอุดตันหัวใจต้องออกแรงสูบฉีดเลือดมากขึ้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้น และหลอดเลือดแคบลงในระยะยาว นอกจากเรื่องโภชนาการแล้ว การบริโภคยาเพื่อควบคุมความดันโลหิต ก็เป็นหัวใจสำคัญ พฤติกรรมที่พบได้บ่อยคือการหยุดกินยาเมื่อรู้สึกสบายดีแต่แท้จริงแล้ว การวัดความดันเป็นประจำและการจัดตารางการกินยาให้ตรงเวลาจะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองแนะนำให้ใช้กล่องแบ่งยาและจดบันทึกค่าแรงดันโลหิตเพื่อควบคุมสุขภาพหัวใจอย่างเป็นระบบ ท้ายที่สุดเราจะชวนคุณสำรวจเมนูง่ายๆทำเองได้ที่บ้าน ทั้งการอบต้มย่าง และเคล็ดลับการใช้อากาศทอดแทนการทอดน้ำมัน รวมถึงเทคนิคการเผาผลาญอาหารและการดูแลหัวใจจากภายในเพื่อให้คุณก้าวสู่ชีวิตวัยเกษียณอย่างแข็งแรง พร้อมรับวันข้างหน้าอย่างมั่นใจ หมายเลข 10 ไม่เดินเล่นหรือออกกำลังกายทุกวันหลังอายุ 60 ปีถ้าคุณไม่ขยับร่างกายทุกวันคุณกำลังเปิดประตูให้ปัญหาโรคหัวใจเข้ามาในชีวิตของคุณการเห็นผู้สูงอายุนั่งอยู่บ้านดูทีวีอ่านหนังสือหรือนอนบนเตียงเกือบทั้งวันเป็นความผิดพลาดที่หมอโรคหัวใจอย่างผมเห็นอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าอายุมากแล้วไม่ต้องออกกำลังกายผมไม่ได้ขอให้คุณไปยิมขอแค่เดินก็พอครับการเดินตามจังหวะของตัวเองแค่ 30 นาทีต่อวันสามารถลดความเสี่ยงหัวใจวายลงได้ประมาณ 50% การไม่ขยับตัวทำให้เลือดไหลเวียนช้าไขมันเริ่มสะสมในหลอดเลือดความดันจะสูงขึ้นหัวใจจะอ่อนแรงซึ่งอาจนำไปสู่หัวใจวายอัมพาตหรือเสียชีวิตในที่สุด การเดินช่วยเปิดหลอดเลือดเพิ่มออกซิเจนไปยังสมองลดความเครียดและยังช่วยควบคุมน้ำหนักน้ำตาลและคอเลสเตอรอลซึ่งล้วนเป็นอันตรายต่อหัวใจการเดินไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษแค่เช้า 15 นาทีเย็น 15 นาทีหัวใจก็แข็งแรงขึ้นอย่ารอให้เจ็บหน้าอกค่อยลุกขึ้นเดินต้องเริ่มป้องกันเสียตั้งแต่วันนี้ทุกก้าวที่เดินเป็นพรต่อหัวใจของคุณ กินเค็มเกินไปผู้สูงอายุส่วนมากไม่รู้ถึงอันตรายจากเกลือเกลือไม่ได้อยู่แค่ในข้าวหรือกับข้าวที่ใส่แต่ยังซ่อนอยู่ในซุปกระป๋องขนมปังน้ำจิ้มผักดองขนมขบเคี้ยวอาหารแช่แข็งต่างๆเมื่อกินเกลือมากเกินไปร่างกายจะกักน้ำทำให้ปริมาณเลือดในร่างกายเพิ่มขึ้นส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและเพิ่มภาระให้กับหลอดเลือด ระยะยาวจะนำไปสู่ความดันโลหิตสูงทำลายหัวใจไต และสมอง โดยที่ไม่รู้ตัวจนได้ฉายาว่าฆาตกเงียบ เพราะไม่มีอาการเตือนผมในฐานะหมอหัวใจเคยเห็นผู้ป่วยหัวใจวายจากการกินขนมเค็มทุกวันความต้องการเกลือของผู้สูงวัยจริงๆน้อยกว่าคนหนุ่มสาวมาก ไม่ควรเกิน 1,500 มิลลิกรัม ต่อวันหรือประมาณครึ่งช้อนชาควรอ่านฉลากหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป และใช้สมุนไพรหรือมะนาวแทนเวลาเข้าครัวที่บ้านแค่เปลี่ยนจากถั่วอบเกลือเป็นถั่วไม่ใส่เกลือหรือหลีกเลี่ยงอาหารแช่แข็ง ก็ช่วยหัวใจคุณได้ ก่อนเริ่มผมอยากรู้ว่าคุณรับชมจากที่ไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสอบถามได้เลยอย่าลืมกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆจาก Senior Health ถ้าดูถึงตรงนี้เห็นด้วยกับผมกด 1 ไม่เห็นด้วยกด 0 อย่าลืมว่า หลังจากกินเค็มน้อย 2 สัปดาห์ลิ้นคุณจะชินรสชาติอาหาร จะไม่เปลี่ยนแต่หัวใจแข็งแรงขึ้น ตัดเกลือออกก่อนที่มันจะทำร้ายชีวิต เริ่มวันใหม่ด้วยอาหารเช้ามันหรืออาหารแปรรูปสำหรับผู้สูงอายุหลายคนอาหารเช้ากลายเป็นจานอันตรายต่อหัวใจทั้งที่จริง ควรเป็นมื้อเติมพลังเมนูอย่างเบคอนไส้กรอกขนมปังปิ้งเนยซีเรียลหวานไข่ดาวกาแฟใส่ครีมแม้อร่อยแต่กลับอันตรายกว่าที่คิด เพราะนอกจากน้ำตาลสูง ยังอัดแน่นด้วยไขมันอิ่มตัวและทรานแฟตยิ่งทำให้ความดันสูงหลอดเลือดอักเสบคอเลสเตอรอลพุ่ง ผมพบแนวโน้มที่น่าตกใจ ในฐานะแพทย์โรคหัวใจส่วนใหญ่หัวใจวายเกิดช่วงเช้า หลังทานอาหารแบบนี้เพราะเช้าคือเวลาที่เลือดข้นเป็นพิเศษอาหารไขมันสูงยิ่งทำให้หัวใจต้องสูบฉีดหนักขึ้น จนเกินกำลังถ้าอายุเกิน 60 เลือกอะโวคาโดหรือสมูทตี้ผลไม้แทนอาหารเหล่านี้ ช่วยลดคอเลสเตอรอลย่อยง่าย และให้พลังงานโดยไม่ทำร้ายหลอดเลือดอาหารเช้าคือ จุดเริ่มต้นสุขภาพหัวใจเลือกให้ดีหัวใจแข็งแรงตลอดวัน ถ้าไม่แน่ใจว่าอาหารชนิดใดดีหรือร้ายต่อหัวใจคุณไม่ได้โดดเดี่ยวผู้สูงวัยจำนวนมากก็เผชิญปัญหานี้ โดยเฉพาะมื้อเช้าแอป Senior Health Tracker เป็นแอปง่ายๆสำหรับคนอายุ 60 ขึ้นไปคอยเตือนบันทึกมื้ออาหาร และแนะนำเมนูที่เหมาะกับสุขภาพหัวใจตามวัย และความต้องการของคุณได้รับการรับรองโดยแพทย์ไม่ว่าคุณจะควบคุมความดัน หรือแค่อยากมีพลังตลอด วันโหลดวันนี้เริ่มเช้าใหม่อย่างมั่นใจ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นนิสัยคุณอาจเคยได้ยินว่าดื่มไวน์วันละแก้วดีต่อหัวใจ แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วข้อมูลนี้อาจเป็นอันตราย หลัง 60 ปีร่างกายจัดการแอลกอฮอล์ได้ช้าลงความดันขึ้นเร็วความเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะพุ่งสูง ในฐานะแพทย์ผมเคยเห็นผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวอัมพาตหัวใจเต้นผิดจังหวะจากการดื่มเพียง 2 แก้วต่อวัน แอลกอฮอล์ทำลายกล้ามเนื้อหัวใจเพิ่มไขมันรอบหัวใจทำให้เกิดการอักเสบ และรบกวนการออกฤทธิ์ของยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นยาความดันเบาหวานหรือคอเลสเตอรอลผู้สูงวัยจำนวนมากดื่มเพื่อผ่อนคลาย หรือหลับดีแต่จริงๆแล้วแอลกอฮอล์รบกวนการนอนทำให้ความดันสูงขึ้นเรื่อยๆแม้ปริมาณน้อยแต่สะสมทุกวันอันตราย โดยเฉพาะถ้ามีโรคหัวใจเดิมอยู่แล้ว ถ้าเลิกไม่ได้ จึงควรจำกัดไม่เกินวันละแก้วและอย่าดื่มทุกวัน จังหวะการเต้นของหัวใจจะดีขึ้นหลับสบายขึ้นสุขภาพโดยรวมดีขึ้นแอลกอฮอล์อาจช่วยให้ลืมความเครียดชั่วคราวแต่อย่าปล่อยให้ไวน์หนึ่งแก้วกลายเป็นความเสียใจตลอดชีวิต ความเครียดทางอารมณ์อย่างรุนแรงเพิ่มระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ซึ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นหลอดเลือดหดตัวและความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างมากซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจวายเส้นเลือดสมองแตกหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตกระทันหันหากไม่รักษาในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจดิฉันเคยพบผู้ป่วยที่รับประทานอาหารดีมากแต่กลับป่วยด้วยโรคหัวใจทั้งหมดนี้เกิดจากความเครียดสะสมที่ไม่เคยคลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวความกังวลเรื่องการเงินหรือความรู้สึกโดดเดี่ยวการเก็บกดความรู้สึกส่งผลร้ายต่อร่างกายประโยคอย่างไม่อยากรบกวนใครหรือเครียดมาตลอดชีวิตเป็นคำพูดที่ได้ยินบ่อยจากผู้สูงอายุแต่เมื่ออายุเกิน 60 หัวใจจะอ่อนแอเกิน จะรับมือกับพายุเงียบนี้ได้อีกต่อไปการลดความเครียดภายในสามารถทำได้ด้วยการพูดคุยกับใครสักคนเข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุฝึกสมาธิ 10 นาทีฝึกลมหายใจลึกหรือเขียนไดอารี่ อย่าดูแคลนผลกระทบจากความเจ็บปวดทางอารมณ์เพราะหัวใจไม่ได้เป็นเพียงเครื่องสูบฉีดเลือดเท่านั้นแต่ยังรับรู้สิ่งที่อยู่ในจิตใจได้อีกด้วยความกลมกลืนภายในใจคือการบำบัดที่ทรงพลังหัวใจจะเต้นอย่างแข็งแรงและยาวนานขึ้นหากคุณปล่อยความรู้สึกอย่างเหมาะสม และไม่กดทับมันไว้ การละเลยปัญหาการกรนหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับอาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยหรือแม้แต่เรื่องตลกแต่เสียงกรนนั้นอาจมาจากหัวใจที่เต้นผิดจังหวะภาวะหยุดหายใจขณะหลับส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุนับล้านทำให้หายใจหยุดเป็นช่วงๆระดับออกซิเจนลดลงร่างกายพักผ่อนไม่เต็มที่และนำไปสู่ความเสียหายของหัวใจในระยะยาว หลายคนไม่รู้ว่าตนเองมีภาวะนี้แม้ว่าจะตื่นมาพร้อมอาการปวดหัวสมองไม่ปลอดโปร่งหรือเหนื่อยล้าในเวลากลางวันก็ตามในฐานะแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจฉันมักถามคนไข้เกี่ยวกับการกรนเสมอเพราะภาวะนี้เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของโรคหัวใจความดันสูงหัวใจเต้นผิดจังหวะเส้นเลือดสมองแตกและอาจถึงขั้นเสียชีวิตกระทันหันได้ หากคู่ของคุณบอกว่าคุณกรนเสียงดังสำลักหรือหยุดหายใจขณะหลับให้รีบไปตรวจการนอนหลับแบบง่ายๆในคืนเดียวเครื่องช่วยหายใจ CPAP และอุปกรณ์ครอบปากคือวิธีรักษาที่ช่วยปกป้องหัวใจคุณในขณะนอนหลับ ในช่วงที่คุณหลับลึกร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองหากคุณไม่ได้พักผ่อนเพียงพอหัวใจจะรับภาระต่อไปอย่างเงียบๆอย่ามองข้ามสัญญาณเตือนเพราะการกรนไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญอย่างเดียวแต่คือคำเตือนว่าหัวใจคุณต้องการออกซิเจนตลอดคืนการนอนหลับ ให้เพียงพอจะทำให้หัวใจคุณได้หยุดพักจริงๆแม้เราทุกคนจะรู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ก็ยังมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ไม่ตระหนักว่าแม้เพียงแค่หนึ่งมวนหรือการสูดควันบุหรี่มือสองก็อันตรายอย่างยิ่งนอกจากกระทบปอดแล้วบุหรี่ ยังทำลายผนังหลอดเลือดทำให้เกิดการอักเสบ และเร่งการสะสมของคราบไขมันที่นำไปสู่ภาวะหลอดเลือดอุดตันและหัวใจวาย หากคุณอายุเกิน 60 ปีหลอดเลือดของคุณก็เปราะบาง และบางลงมากขึ้นแม้คุณไม่เคยสูบบุหรี่ แต่หากอยู่รวมกับคนที่สูบคุณก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันคนไข้หลายคนของดิฉัน ไม่เคยสูบเองแต่เป็นโรคหัวใจ เพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีควันบุหรี่ ไม่มีระดับการรับควันใดที่ปลอดภัยหากคุณเลิกบุหรี่ ในวันนี้คุณยังสามารถฟื้นฟูบางส่วน และลดความเสี่ยงได้อย่างมาก ภายในไม่กี่เดือนแม้คุณจะสูบมาเกือบ 40 ปีก็ตามหลีกเลี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่เบา เพราะอันตรายพอๆกันหัวใจคุณต้องการออกซิเจน และเลือดที่สะอาดทุกครั้งที่สูบเท่ากับคุณกำลังทำร้ายหัวใจตัวเอง หากคุณเลิกไม่ได้ให้ติดต่อแพทย์เข้าร่วมกลุ่มช่วยเลิกบุหรี่ หรือใช้แผ่นนิโคติน เพียงแค่พูดว่า ฉันเลิกแล้ว คือก้าวสำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อตัวเองได้ร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองตั้งแต่วันถัดไป การนอนดึกเพื่อดูทีวีหรือใช้โทรศัพท์อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแสงสีฟ้าจากหน้าจอรบกวนการผลิตเมลาโทนินฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับส่งผลให้ความดันสูงอินซูลินทำงานผิดปกติ และเพิ่มความเครียดให้กับหัวใจ นิสัยการเลื่อนโทรศัพท์ก่อนนอน หรือปล่อยทีวีเปิดไว้เพื่อคลายเหงา ซึ่งเป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ส่งผลเสียต่อหัวใจอย่างมาก เพราะแสงและข้อมูลที่ได้รับกระตุ้นสมองไม่ให้พัก จากประสบการณ์ของดิฉันที่เป็นแพทย์โรคหัวใจการพักผ่อน ไม่เพียงพอเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจวายเส้นเลือดสมองแตก และหัวใจเต้นผิดจังหวะสิ่งที่ควรทำคือปิดหน้าจออย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนนอนลองยืดเหยียดเบาๆอ่านหนังสือหรือฟังเพลงสบายๆแทนจะช่วยให้หลับดีขึ้นและหัวใจจะขอบคุณคุณ อย่าลืมว่าเวลากลางคืนคือช่วงเวลาฟื้นฟูหัวใจหากคุณนอนมาก พอหัวใจจะแข็งแรงและมีสุขภาพดีขึ้น อาหารทอดและของว่างจานด่วน อาจดูสะดวกแต่เต็มไปด้วยไขมันทรานไขมันอิ่มตัวและโซเดียม ซึ่งทำลายหลอดเลือด โดยตรงอาหารแบบนี้มักเป็นที่เลือกของผู้สูงอายุเมื่อรู้สึกหิวไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ปาท่องโก๋เฟรนช์ฟรายหรือไก่ทอด ทุกคำที่ทานเข้าไปคือการเพิ่มคอเลสเตอรอลกระตุ้นการอักเสบ และทำให้เลือดหนืดดิฉัน เคยรักษาผู้ป่วยที่หัวใจวายจากการกินของทอดเป็น10 ปีหลอดเลือดจึงตีบแข็งและอุดตันจนเลือดไหลไปเลี้ยงหัวใจได้ยาก เพราะแบบนี้หัวใจของคุณจึงต้องทำงานหนักกว่าปกติจนในที่สุดก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้ระบบเผาผลาญจะช้าลง และหัวใจก็จะอ่อนไหวมากขึ้น ถ้าคุณอายุเกิน 60 ปีอาหารจานด่วนมีคุณค่าทางโภชนาการต่ำมาก แต่กลับสร้างความเสียหายรุนแรงวิธีที่ดีกว่าเช่นการอบต้มหรือย่างควรหันมากินซุปโฮมเมด ผลไม้ หรือถั่วเป็นของว่างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างเช่นใช้อากาศทอดแทนการทอดน้ำมัน ก็สามารถส่งผลดีได้อย่างมหาศาล อาหารที่คุณกินจะเข้าสู่กระแสเลือดถ้าคุณกินของมันเลือดคุณก็จะมันเลือดที่ข้นคือสัญญาณของหลอดเลือดที่เริ่มอุดตัน คุณจะไม่มีทางมีหัวใจที่แข็งแรงได้หากยังคงกินอาหารที่อ่อนแอ ให้โอกาสหัวใจของคุณได้แข็งแรงด้วยการละทิ้งของทอดที่เย้ายวนใจ หนึ่งในพฤติกรรมที่อันตรายที่สุดของผู้สูงวัยคือการไม่กินยาความดัน หรือไม่สนใจอาการนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมาก หลายคนหยุดยาความดัน เพราะรู้สึกว่าตัวเองปกติดีแต่ความดันโลหิตสูงเป็นเพชฌฆาตเงียบ ที่คุณจะไม่มีอาการใดๆ จนกระทั่งมันได้ทำลายไตหัวใจ และสมองของคุณไปแล้ว การละเลยแม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ อาจทำให้เกิดความดันพุ่งสูงเฉียบพลัน ซึ่งนำไปสู่หัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตก ฉันเคยรักษาผู้ป่วยที่หมดสติเพราะพวกเขาหมดยาแล้ว ไม่ยอมไปซื้อเพิ่ม หรือคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องกินอีกแล้ว ยานี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่มันคือหนทางรอดชีวิตอย่าท้อแท้หากคุณมีผลข้างเคียง ถ้าต้องปรับขนาดยาให้พูดคุยกับคุณหมอของคุณการวัดความดันที่บ้านเป็นสิ่งสำคัญ ควรมีสมุดบันทึกหรือตาราง และอย่าลืมกินยาในเวลาเดิมทุกวันใช้กล่องแบ่งยาหรือ กระดาษเตือนความจำความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ ถ้าคุณมีความดันสูงกล้ามเนื้อหัวใจของคุณจะหนาขึ้นหลอดเลือดจะแคบลง และในที่สุดจะนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว แต่หากคุณจริงจังคุณสามารถควบคุมมันได้ โดยสมบูรณ์อย่าเสี่ยงกับชีวิตของคุณเลยการกินยาแค่วันละเม็ดสามารถป้องกันความทุกข์ทรมานได้หลายปีหากคุณเริ่มลงมือวันนี้หัวใจของคุณก็จะยังคงเต้นอย่างแข็งแรงต่อไปในวันพรุ่งนี้ บางท่านอาจเพิ่งตระหนักว่าอาหารจานด่วนที่เราคุ้นเคยนั้นส่งผลเสียต่อหัวใจมาก เพียงใดบางคนอาจเข้าใจใหม่ว่าการละเลยการกินยาความดันโลหิต หรือหยุดยาเองเพียงเพราะรู้สึกดีนั้นเสี่ยงแค่ไหน ต่อการเกิดโรคหัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตก และบางคนอาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการปรับพฤติกรรมการกินเช่นหันมาอบต้มย่างหรือใช้อากาศทอดแทนน้ำมัน ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มได้จากจุดเล็กๆ เช่น การจดบันทึกความดันโลหิต การตั้งเวลาเตือนกินยาหรือการเลือกผลไม้แทนของหวานแปรรูปนี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่แข็งแรงขึ้นในวัยเกษียณ แล้วคุณล่ะ สิ่งใดในวิดีโอนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ใช่เลยฉัน ต้องเริ่มทำสิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้ เราขอเชิญคุณร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลือกหนึ่งอย่างที่คุณได้เรียนรู้และจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆและผู้ชมท่านอื่น ที่อาจกำลังเริ่มต้นเส้นทางเดียวกับคุณ